แม่น้อยเคลียยา แกะยา เตรียมยา เสื้อในก็พอเสื้อใน ผีก็พอผี เดี๋ยวกัน ใส่ละ เคลียร์แล้วบัดนี้ยามันหมดเป็นบางตัว ขี้คร้านไปเอาอยู่ร้านขายยา พอกระเทิน เดี๋ยวสิสั่ง นี่ล่ะ สั่งในนี่ล่ะ ใส่รหัสก่อน สั่งในร้านขายยา มันมีรีเซ็ปต์ มันมีรีเซ็ปต์แม่น้อยอยู่ มันชื่อหยังวะ โมโต โมโต ตัวนี้ ข้อยสิต้องเอา เมื่อกี้ร้านขายยาอีกร้านหนึ่งบ่มี 25 ติ มันมี 25 มันบ่ได้ มันต้องเอา มันไม่ใช่ อันนี้มัน 50 เมก อันนี้มัน 25 เมก บ่ได้ มันต้อง อันนี้มัน 25 เอ้า บัดอันนี้คือเขียน 50 โอ้ หมอเอ้ย กูงง อันนี้ 50 เมก นี่เขียนนี่นี่ ผัดเขียน 25 เออ อะไร นี่ไง 50 เดือนหน้าจั่งสิเอาได้ติ แต่มันเบิดก่อนติล่ะ มีนาวันที่ 19 จั่งสิเอาได้ ถ้าเอาตอนนี้ราคาเต็ม นี่เห็นบ่ ถ้าเอาตอนนี้คือราคาเต็ม แล้วก็หมดอีก <laughs> ถ้าเอาตอนนี้เนี่ยสิได้จ่าย 184 สิได้จ่าย 184 แต่ราคาเต็ม 193 แต่ถ้ารอเดือนหน้า แม่น้อยสิได้อยู่ 90 กว่าโครน แต่ยาสั่นกระตุก ตัวนี้มันเหลือแค่นี้ บ่ถึงดอก มันบ่ถึงเดือนหน้า มันเหลืออยู่ประมาณ 10 กว่ามื้อ บ่ได้ บ่ได้ อีหยังอีกแล้วนี่ โอ้ อันนี้ยานอนหลับ อันนี้ก็ยานอนหลับมีสองแบบ หมอให้สลับกิน มันจั่งบ่ดื้อ อันนี้ซึมเศร้า ฮอดแต่ไปเอามา เพิ่งแกะหมดแพ็คหนึ่ง ก็เอาไปถิ่มเมื่อกี้เนาะ เบาหวาน เบาหวานก็ยังเอาบ่ได้ เพราะยังบ่ครบโดส เฮ็ดได้วะ สั่นกระตุกกะหมด ร้านนี้บ่มี ไปร้านอื่น เมื่อกี้มัน Apoteket แล้วก็สิ Apoteket Apoteket ลอง Apohem มันมีบ่ Min recept ร้านขายยามันสามารถเอาจากอันนี้ได้ แต่ว่า เดี๋ยว เข้ารหัสก่อน เมื่อกี้มัน 50 เมกแม่นบ่ ฮะ บ่มี อันนี้ก็เส้นดอท 50 นี่เด้ เออ เหมิดว่าติ อันนี้อีหยัง อ๋อ อันนี้ ยาละลายอัน อิหยังก็ ยาซ่อยย่อยลำไส้ เหลือเยอะแยะ เขาสั่งไปยันปีหน้าพุ้นใดพี่น้อง เทอริโทล 100 เม็ด แก้อีหยังล่ะนี่ ข้อยบ่มีนะ ทีโรโทล ไม่ใช่ อันนี้ยาแก้คัน ทีโรโทล ไม่ใช่ อันนี้ก็ยานอนหลับ ทีโรโทลมันคืออะไร ไม่ใช่ ทีโรโทลตัวนี้บ่ ตายาแก้กระเสลดบ่ โอเวอร์ โลเวอานตัวนั้น บ่แม่น จากราคา 90 ข้อยได้ 45 45 โครน เพราะว่านี่ ถ้าเฮาเอาถืกเวลามัน มันจะถืกค่ะ นี่ไง มันให้เฮาเอาวันที่ 1 นี่วันที่ 1 จากราคา 187 ค่ะ จากราคา 187.49 ถ้ามัน 25 เม็ด เฮาต้องกิน 2 เม็ดค่ะ 2 เม็ด ยาสั่นกระตุก หมอก็สั่ง 25 แน่ 50 แน่ แต่เบิ่งตามเวลาแล้วกัน เอาตามเวลา ตามเวลามันก็สิ 93.4 เฮาเอาอันหนึ่ง เฮาต้องกด นี่ อันหนึ่ง เพราะว่าเขาให้เฮาเอาวันที่ 1 นี่เด้ วันที่ 1 มีนาเนาะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 19 เฮาเอาก่อนได้ค่ะ เพราะเฮามีรีเซ็ปต์อยู่ระหว่าง 1 เดือนนั้นได้ นี่แหละคือตัวสั่นกระตุกมันหมด ตัวอื่นก็รอเอาตามเวลา บ่ซั้นเฮาสิได้จ่ายค่ายาแพง เพราะว่าแม่น้อยเป็นคนไข้ต่อเนื่องเนาะ นี่เห็นบ่ จาก 187 แม่น้อยก็สิได้จ่ายอยู่แค่ 93 เดี๋ยวไปเบิ่ง อันนี้ของพ่อใหญ่ก่อน หมดยัง ซามารีน สั่งซามารีนให้ลาวก่อนสั่น โอ้ เหลือสองซอง ไปเบิ่ง ซามารีน เออ วิตามินซีเพิ่นก็หมดบ่ เออ จะสั่งวิตามินซีมาให้นำ ซามารีน เออ ซามารีน เท่าใด อันหนึ่ง แล้วก็เซียวิตามิน อันเขาเอาแบบรสแซ่บๆ ที่เขาผสมอันอิหยังก็ ผสมผลไม้ เพิ่นก็บ่กินเด้ เพิ่นว่ามันบ่ถูกต้องซั่น เอาวิตามินซีมันก็ต้องเขียนว่าเซียวิตามิน เซียวิตามิน นี่ 12 โครน เมื่อกี้เนี่ย รสอิหยังนี่ รสบักนาว เม็ดฟูน่ะแม่ค่ะ อันนี้รสส้ม อันนี้สตรอเบอรี่ มีโคคาโคลาบ่ว่ามื้อนั้นข้อยเอามันมีอยู่เด้ สั่งในนี่ถูกกว่าไปซื้อในร้านขายยาค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นยาของแม่น้อยน่ะ มันมีอันใบสั่งของไผของมัน ถ้าเฮาบ่เข้ารหัสมันก็บ่สามารถเอาของกันได้จังซี้เนาะ ซื้อในนี่กับอันไปเอาอยู่ในร้านขายยาในโรงพยาบาลราคาเท่ากัน เพราะว่ามีบัตร มันจะคิดส่วนลดของแม่น้อยมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับยารักษาโรคต่อเนื่องของแม่น้อยนั่น เอาสองรสก็พอ พอ เท่าใดนี่ จ่าย อีหยังล่ะนี่ เดี๋ยวก่อน เขาพยอ เออ กูก็กดเฟอร์แซดแล้วมันคือบ่ไป บ่ซื้อเพิ่ม นี่ นี่ มึงอย่ามาหลอกล่อ 170 โครนนี่ Direkt för betalning. ไสล่ะ มันคือบ่ขึ้น เป็นอะไร เป็นอะไร สิมาอินบ็อกกาติดหยังบ่เอา ขี้คร้านไปเอาอยู่ ซั่นกูก็ไปเอาอยู่ร้านขายยาซะบ่ดีตี้ นี่แน่ ร้านนี้มียา แต่ดันเสือกสิให้ไปเอาอยู่ บ่เอา สิให้มาพร้อมหนังสือพิมพ์ ไม่เอาค่ะ บ่เอาเว้ย กูไปเมียดใหม่ดอก บ่ได้พี่น้อง แบบ ก็มันให้ไปเอาอยู่ร้านขายยา บ่เอาเด้ เออ ให้ไปเอาอยู่อันนั้น บ่เอา เสียมันส่งมาในหนังสือพิมพ์ยังวะ เมื่อกี้อีหยังนะ 25 เนาะ นี่ไง ซนดอท นี่ไงราคา อันนั้น 94 อันนี้ 93 เขินกันเนาะมึงนี่ ซามารินให้พ่อใหญ่ก่อน เท่าใดนี่ นี่เด้ เขาใส่เพชรซีเรีย แล้วเพซิก้า แล้วก็อันบักนาว เอามา บ่กิน กูกินบ่เป็น คันมันเพี้ยนรสชาติ กูก็ไม่เอาค่ะ อยู่นำกันจนฮู้กันเด้เดี๋ยวพี่น้อง บ่แม่น เสีย วิตามิน สั่ง อ้าว นี่เด้ เนี่ย อันนี้คือ 17 อันนั้น 12 หนึ่ง พุ้นน่ะ มันก็ แล้วมาร้านขายยาแต่ละร้านไม่เหมือนกัน พุ้นน่ะ สตรอเบอรี่อันนี้ 22 อันนั้น 18 พี่น้อง ดูมันเขินกัน นี่เด้ อันนี้แซ่บนี่ โคคาโคล่าจาก 27 เหลือ 22 เอา อันนี้แซ่บ มันสิกินคือกันเลยกับน้ำโค้กนั่น เบิ่งไหม มีใหม่ไหม เสียวิตามิน บ่กินค่ะ รสชาติเพี้ยน นางไม่กิน ดูไหมสิ ฮ่า มึงแฮง 32 <laughs> แฮงเบิ่งไปหน้า แฮง มึง อัพพาซีนรสส้ม 20 เม็ด 25 โครน มันก็โอเคอยู่ อันนี้มันได้หลาย บางอันมันสิ 10 กว่าเม็ดเด้อค่ะ มันต้องเบิ่งปริมาณมันนำ อันนี้ 26 26 เหลือ 20 บ่ เบิ่งใหม่ก่อน ใจเย็นๆ นี่คือวิธีการสั่งยาของแม่ใหญ่น้อยนะ หารสปกติให้เพิ่นก่อน ธรรมชาติให้เพิ่นก่อนอันหนึ่ง เสียวิตามินสตรอเบอรี่ 26 20 เม็ด อ่ะ พอ นั่น กูคือซื้อหลายแท้เนาะบัดนี้ อันนี้ อันนั้นเบิด 170 อันนี้ทำไมเบิดเยอะแท้ เท่าใดก็สิได้กินคือเก่า ซื้อมาโลด ผีปอบ ไปซะแหม 32 เพิ่นว่า 22 เพิ่นว่า นี่เด้ ข่อยเอาแล้วบ่ มาไวๆ มึงสิมาอินบ็อกซ์หยัง <laughs> ตบหู เอามาใส่ในกล่องจดหมายให้ค่ะ อย่ามาลีลา นี่ไม่ได้เสียตังค์นะ ให้เขาเอามาใส่กล่องจดหมายในบ้านให้ เขาให้เลือกเวลา โอเค เอาเวลานี้แหละ สวิตช์ ไป ไสหัวไป จ่ายเงิน คราวนี้เขาสิเห็นรหัส เสร็จเรียบร้อย มาวันที่ 21 มื้อนี้วันเท่าใด 19 20 21 วันศุกร์ ในกล่องจดหมายมันก็จะส่งให้เฮาทันที เรียบร้อย เรียบร้อย นี่เด้ เฮาก็สั่งแล้ว แนวไล่ขี้ให้พ่อใหญ่ผสมน้ำกินนี่ วิตามินซี จ่ายแล้วเรียบร้อย เฮาก็สิมาเบิ่งในอีเมล อีเมลยังบ่มา อันนี้หางาน หาเสร็จแล้วเดือนนี้ บ่ต้อง ไม่ต้อง มึงบ่ต้องมา 3 ฟอ 2 กูไม่ซื้อ กูยิง นี่ง่าย มาแล้ว ใบเสร็จ นี่แด้ นี่แด้ นี่แหละค่ะ เรียบร้อย ข้อยก็จะใส่อันนี้ไว้ เสร็จเรียบร้อย ยา ข้อยก็สิมา ก็สิทิ้งกล่องได้แล้ว ไป ไสหัวไปนอนเล่นเกมบัดนี้ เสร็จ โอ้ย ภารกิจหนึ่งวัน